เสร็จแล้วเรากลับไปหน้าที่หน้า Input นะครับ เป็นการตั้งค่าของอตัว C-Panel นะครับ ช่วยเทรด ชื่อนะครับ เราอาจจะใส่เป็น Trader ก็ได้นะครับ รูปสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ฟังก์ชัน ที พี นะครับ เอาไว้ตั้งค่า ที พี แบบเฉลี่ยนะครับ ที่กี่จุด หกร้อย จุดนะครับที่ตั้งไว้ อันนี้ก็เป็นถ้าจะใช้งานก็ปรับเป็น true นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน clear ที พี ตรงนี้ถ้าเราตั้งฟังก์ชันแล้วเราต้องการที่จะเอาฟังก์ชันออก ให้เราเปิดใช้งานตัวฟังก์ชัน clear ที พี ที พี เราก็จะเป็นศูนย์นะครับ จะไม่มีการตั้ง ที พี ฝั่ง เอส แอล ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน เอส แอล จะเป็น เอส แอล แบบ leverage นะครับ leverage ก็คือเป็นถัวเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ว่าให้ตั้ง เอส แอล ที่กี่จุดนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเอา เอส แอล ออกก็เปิดใช้ฟังก์ชัน clear เอส แอล โอเค อ่ะ ในที่นี้ผมจะปรับเป็น false ไว้นะครับ จะยังไม่ใช้งาน แล้วก็คลิกที่โอเคไปเลยนะครับ อ่า ก็จะขึ้น หน้าตาตัว C-Panel ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัว C-Panel เนี่ย ตัวนี้สามารถคลิกคลิกขวา คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลากไว้ไปตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ ถ้ามันเกะกะแล้วก็ลากไว้จุดที่ต้องการนะครับ หรือเราจะย่อเก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ใช้งาน เราจะเก็บไว้ก่อน แบบนี้